ยินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติภูเวียงครับ ด่านเก็บค่าบริการอีกประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไป เขากันครับ ดู หลุมขุดค้นพบซากไดโนเสาร์ ของอุทยานภูเวียงเราครับอำเภอภูเวียงจังหวัดอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นครับ ลานเรยูเรเนียม ทางเดินช่วงแรกก็จะเป็นลานหินประมาณนี้ครับ รูป อันนี้ครับ เดี๋ยวเราย้อนมองกลับไปด้านหลัง นี่ครับ จุดเริ่มต้นของเรา สถานที่แรกสถานที่หนึ่ง ลานหินยูเรเนียม และสถานที่สองก็คือปฐมบทแห่งเทือกเขาไดโนเสาร์ บริเวณ ที่พบ ซากกระดูกไดโนเสาร์ชิ้นแรกของประเทศไทย โดยนายสุธรรม ยมิยม อดีตนักธรณีวิทยา ของกรมทรัพยากรธรณีขณะสำรวจแร่ยูเรเนียม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยกระดูกชิ้นนี้มีความกว้างประมาณหนึ่งฟุต จากการเปรียบเทียบพบว่ามีลักษณะใกล้เคียงกับไดโนเสาร์ซอโรพอด จากการตรวจสอบพบว่าเป็นส่วนปลายล่างสุดของกระดูกต้นขาปลายล่างสุดของกระดูกต้นขาของไดโนเสาร์จำพวกกินพืช ซึ่งมีขนาดยาวประมาณ สิบห้า เมตร มีคอยาว หางยาว เดินสี่เท้า และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้มีการสำรวจซากกระดูกไดโนเสาร์ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงอย่างจริงจัง โดยได้สำรวจพบซากกระดูกไดโนเสาร์ชนิดกินพืชขนาดใหญ่บริเวณยอด ห้วยประตูตีหมา รวมทั้งฟันจระเข้และกระดองเต่า และฟันเกล็ดปลาโบราณ เจ้าหน้าที่ครับ อันนี้เป็นจำลอง โครงสร้างมันบ่ครับ จะเป็นรูปทรงแบบนี้บ่ครับ อันข้างในนี่เป็นของจริงบ่ครับ
ข้างในของจริงครับ
ขอบคุณครับ และจุดที่สี่นี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตกลางไพรครับ เป็นช่วงไม้ป่าเต็งรังหรือป่าโคกป่าแดง เป็นป่าผลัดใบที่มีสังคมไม้เต็งรังยางเหียงพวงเป็นไม้เด่น ดินมีธาตุอาหารตามลักษณะเป็นดินลูกรังหรือลานหินทราย ต้นไม้จะทิ้งใบในฤดูแล้งและผลิใบในฤดูฝน ต้นไม้มีเปลือกหนาและทน ไม้เรือนยอดชั้นกลาง เช่น แสลงใจ กระโดน คำหมอกหลวง เป็นต้น ส่วนไม้พื้นล่าง เช่น หญ้าเพ็ก กระเจียว ก้นครก โด่ไม่รู้ล้ม เป็นต้น ป่าเต็งรังมีความสำคัญต่อชุมชน เช่น เป็นที่เลี้ยงวัวควายของชาวบ้านในช่วงฤดูฝน เป็นแหล่งอาหารและสมุนไพร นับได้ว่าป่าเต็งรังเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกลางไพรครับ นี่ครับ ก็จะมี เห็ดละโงก เห็ดเหลือง เห็ดเผาะ ดอกกระเจียวครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวฤดูแล้งครับ ต้นไม้ ก็จะเริ่มเหลืองผลิใบครับ ร่วงก็จะมีสีสันเข้มสดใส เหลือง ส้มครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เป็นวันปีใหม่ครับ แล้วก็เป็นเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาทีครับ เรายังอยู่บนภูเขา อุทยานแห่งชาติภูเวียง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่นกันอยู่ครับ เดินมาได้ครึ่งเขาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะได้ไปดูจุดชมวิวของเขตต่อระหว่างอำเภอ อำเภอภูเวียง อำเภอเวียงเก่า แล้วก็อำเภอชุมแพครับ ยังจะต่อไปนู่นครับ เขตของจังหวัดชัยภูมิครับ โอเค เดินต่อไปกันเรื่อยๆครับ ก็วันนี้วันปีใหม่ก็นักท่องเที่ยว <laughs> ก็มากันเยอะพอสมควรครับ อย่างพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงของเวียงเก่านั้นก็รถจอดเต็มลานเลยครับ <laughs> นักท่องเที่ยวเยอะ เราจะไม่แวะครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ บนเขาครับ โอ้ ต้นนี้สวยมากเลยครับ โอเค มาถึงกันแล้วครับ ผากาลเวลา เราจะได้เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศากันครับ นี่ครับ วิวของเราก็จะประมาณนี้ครับ สวยงามมาก นี่ก็จะเป็นเขตรอยต่อระหว่าง สองถึงสาม อำเภอก็คือ อำเภอเวียงเก่า อำเภอภูเวียง แล้วก็อำเภอชุมแพครับ แนวสันเขาก็จะยาวไปนู่นครับ ถึงอำเภอภูเขียวครับ เขตชัยภูมิครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบนสันเขายอดเขาครับ อ๋อ ต้นไม้ยางนายางเหลียงกำลังผลิใบครับ โอ้โห ก็สวยไปอีกแบบคล้ายๆกับดอกพญาเสือโคร่งที่ <laughs> เพชรบูรณ์เลยครับ ยอดเขา อุทยานแห่งชาติภูเวียง นี่ครับ ยอดเขา อุทยานแห่งชาติภูเวียงครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ เที่ยง โอ้โห เราก็มาตอนเที่ยงกันนะครับ เออ ก็สวยงาม ไปอีกแบบครับ อืม นี่ครับทุกคน ใบไม้เริ่มผลิใบ สีสวยมากเลยครับ ออกสีม่วงๆครับ ดูสิครับ สวยงามแปลกตาอีกแบบนึงครับ เย้ สุดยอด รุบ โอ้ นก โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ เดินมาครึ่งทางแล้วครับ ที่จะไปอ่าจุดที่ มีสุสานหอยครับ บนหิน แถวเนี้ย แต่ก่อนอดีตเมื่อหลาย ล้านปีก่อน ก็จะประมาณว่าที่เนี้ยเป็นทะเลเก่าครับผม อืม ตอนเนี้ยเราอยู่บนสันเขาแล้วก็ช่วงระหว่างที่ว่า ต้นไม้มีคลุมบ้างก็เลย เออ แล้วก็เมฆก็บังพระอาทิตย์ก็เลยทำให้เรา เย็นบ้างครับ รู้สึกว่าเย็นครับ อืม เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่แบบต้นไม้น้อยก็อาจจะร้อนไปบ้างครับ โอเค ใกล้แล้วครับ เนี่ย นี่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 ครับ เนี่ย เห็นไหมไหม เนี่ยครับ ยังไม่ถึงจุดชัดเจนแล้ว เราก็เห็นแล้วครับ เนี่ย นี่ครับ แนวทางเดินเลย ชุบ นี่ครับทุกคนถึงแล้ว สุสานหอย อุทยานแห่งชาติภูเวียงครับ ปึ๊บ เราจะไปดูใกล้ๆกันครับว่า สุสานหอย รูปลักษณ์ของหอย ลักษณะของหอย จะเป็นยังไง โอเค ปึ๊บ เนี่ยครับทุกคน ก็จะเป็นเศษซากของ หอยครับ อืม ก็จะประมาณนี้ครับเนี่ย อยู่ในก้อนหินเนี่ยครับ ทั้งหมดเลยครับเนี่ยที่เราเห็น ใช่หมดเลยครับ เนี่ยครับ อย่างที่บริเวณ นี่ครับ ก็ใช่หมดเลยครับเนี่ย ก็จะเป็นแนวอย่างเงี้ยครับ ใช่เลยครับเนี่ย ก็จะเป็นเศษหอยครับ ของ โอ้ เป็นล้านปีครับ ก็กลายเป็นก้อนหินไปอย่างนั้นครับ นี่ครับ นี่ครับ ใช่หมดเลยครับ นี่ครับ นี่ก็ใช่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แบบชัดๆเลยครับเนี่ย โอ้โห นี่จะเห็นชัดอีกครับเนี่ย เห็นชัดมากเลยครับ นี่ครับ โอ้เยอะ แถบนี้ก็คือแบบเกือบครึ่งเขาครับ ครึ่งลูกครับ ใช่หมดเลยครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าหอยนางรมหรือหอยแมงภู่ครับงานนี้ หอยเชลล์ <laughs> หลายล้านปี นี่ครับ ใช่หมดเลยครับ เนี่ยครับทุกคนก็จะเป็นสุสานหอยครับ หลายล้านปี จากที่ว่าเศษซากหอยก็กลายเป็นหินครับ ตกผลึกด้วยเวลา นานช้านานมาแล้ว แต่ก่อนก็เป็นทะเล ตอนนี้ก็ เป็นยุคของทะเล ทะเลเสร็จก็เป็นของ ยุคไดโนเสาร์ ก็เป็นภูเขา นี่คมมากเลยนะครับเราจับเนี้ย คมมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งเส้นทางลงไปที่ศูนย์ ท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าทางนี้ก็จะอ้อมหน่อยครับ แต่ว่า ส่วนด้านบนนั้น ส่งทางโน้นก็จะเป็นทางที่เดินให้กลับที่ลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทางโน้น ส่วนทางนี้เราจะลงไปถ่ายรูปไปวอล์กกันนิดหน่อยครับ นี่ครับ ก็สวยงามดีอีกแบบนึงครับ สูง ประมาณตึก สามชั้นครับ ความสูง นี่ครับ ไดโนเสาร์ออกลูกเป็นไข่ครับปุ๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินกลับกันแล้วครับ เดินลงเขากันแล้วครับ แต่ว่า อ่าเหมือนเราโดน เดินอ้อมครับ อ่าบนสันเขาแล้วก็เออไม่ใช่เชิงว่าอ้อมก็คือผ่าลง อ่า กลางเขา เพราะว่ามันจะมี ประมาณ สองถึงสาม เส้นทางนะครับ แต่ว่าเส้นทางที่สามนี้เขาคือจะถนนดีอยู่ถนนรถยนต์ขึ้นมาจนถึงหลุมขุด จุดสุดท้ายจุดที่เก้านี่ครับ แต่ว่าก็จะอ้อมไกลสักหน่อย เราเดินไม่ไหวครับ เราก็มาทางเนี้ย ตรงเนี้ยก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าจะเป็นเส้น ทาง ลัดเส้นตรงกลางครับ ระหว่างตรงเส้นขึ้นมาตอนที่เราขึ้นมาหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ทางที่เราจะกลับนี่อยู่ตรงกลาง ส่วนอีกเส้นที่สามนั่นก็คือจะอ้อม ก็คือมีสามทางครับ อืม ประมาณนั้นครับ เจ้าหน้าที่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าจะมี ขากลับจะมีถ้ำเจียด้วยถ้ำค้างคาวอะไรประมาณนั้นครับ เนี่ย โอเค สถานที่ที่สิบอ๋อ ป่าดิบแห้งดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์อืมชนิดพันไม้โดยทั่วไปมีเรือนยอดปกคลุมต่อเนื่องกันตลอดพันไม้ในสังคมนี้เป็นการผสมกันระหว่างไม้ผลัดใบและไม้ไม่ผลัดใบ ในอัตราส่วนที่ใกล้เคียง ไม้ที่ผลัดใบจะผลัดใบในช่วงฤดูแล้งแต่เรือนยอดป่า ยังคงรักษาความเขียวไว้โดยตลอดระบบนิเวศป่าดิบแล้งค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์มีสิ่งมีชีวิตจำพวกแมลงปลวกเห็ดต่างๆเข้ามาอาศัยช่วยย่อยสลายเศษซากพืชต่างๆพันไม้เช่นตะเคียนหินประดู่ มะโคโพง มะโคเอ้ามะค่าโมง ขอไปครับเป็นต้นครับ นี่ครับทุกคนสถานที่ที่สิบเอ็ดถ้ำเจียครับ คูหาแห่งแวมไพร์ครับ ก็จะเป็นถ้ำของที่อยู่ของค้างคาวครับ ก็จะมีความลึกลงไปหลายสิบเมตรเลยแหละครับเนี่ยนี่ก็จะเป็นทางเข้าครับ ก็จะประมาณนี้โอ้ไอเย็นขึ้นมาเลยครับอืมก็จะประมาณนี้ ลึกลงไปเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเราจะลงไปนี่ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พานำทางครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มืดแล้วก็ลึกครับ อืม โอเคครับ นี่ก็จะเป็นทางเดินของเราเดินกลับ ไปลานจอดรถ ขออภัยนะครับ ที่ต้องข้ามต้นไม้ใหญ่ ก็เราก็จะไปต่อกันที่วัดถ้ำผาเกิ้งครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่ายสองแล้วครับเราใช้เวลา <laughs> สองชั่วโมงครับนี่ครับผมถั่วยักษ์มหัศจรรย์มะค่าโมงในป่าใหญ่ ต้นใหญ่มากเลยครับเนี่ยครับรูปจุดที่สิบสามมือที่มองไม่เห็น รากไม้ที่แทรกอยู่ในหินทรายครับผม นี่ครับ มือที่มองไม่เห็น ปึ๊บก็จะประมาณนี้ครับปึ๊บไม้ป่าครับ สวยงามดี นี่ก็เป็นจุดที่สิบห้าครับผม หินร้อยล้านปีธรณีสร้างศิลป์ครับ อืม ลานหินปุ่ม ละลานหินแตก เกิดอยู่ในหมวดหินภูพานกลุ่มหินโคราช ยุคครีเทเชียส ซึ่งประกอบด้วยหินตะกอนประเภทหินทรายเป็นส่วนใหญ่ มีธรณีสันฐานที่เกิดจากการผุพัง และการกัดกร่อนของหินทำให้เกิดหินรูปร่างแปลกตาสวยงามมากมายหลายรูปแบบดังนี้ครับผม ลายหินปุ่มเกิดตามแนวรอยแยก แล้วก็ลานหินแตกเกิดจากหินถูกแรงอัดทำให้เกิดการเกิดโก่งงอและแตกออกเป็นรอยแยกเป็นระบบกันอย่างต่อเนื่องของร่องลึกครับ หินร้อยล้านปีธรณีวิทยาครับ เป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย ธรรมชาติรังสรรค์เองครับ นี่ครับเราก็มาถึงจุดสิ้นสุดเส้นทางธรรมชาติกันแล้วนะครับ นี่ ดอกไม้สวยมากเลยครับ ทริปนี้ถือว่าสนุก อืม
โอเคครับทุกคนทริปนี้ผมก็พามาลุยเขากัน คงสนุกไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกัน โอเค เดี๋ยวทริปหน้าพบกันใหม่ เราจะไป ที่ไหนอะไรยังไงจะวอล์กกันยังแบบไหนก็ติดตามชมกันนะครับทริปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ บ๊ายบาย